เหตุผลหลักอย่างหนึ่งนะคะที่ทำให้อิสราเอลเองขยายการโจมตีลงมาทางตอนใต้ของกาซาก็เพื่อล่าตัวแกนนำระดับสูงของฮามาสโดยเฉพาะยายาซินวาฉายานักฆ่าแห่งคานยูนิสค่ะซึ่งทำหน้าที่เสมือนรัฐมนตรีกลาโหมฮามาสและโมฮัมเหม็ดดีฟนะคะหัวหน้าหน่วยรบที่ประกาศเปิดปฏิบัติการโจมตีอิสราเอลเมื่อวันที่เจ็ดตุลาคมค่ะ บรรยากาศด้านหน้าโรงพยาบาลนัสเซอร์ในคานยูนิสนะคะแออัดไปด้วยผู้คนค่ะ ขณะที่หมอและเจ้าหน้าที่ทางการแพทย์ต้องเร่งลำเลียงผู้ได้รับบาดเจ็บจำนวนมากซึ่งรวมถึงเด็กๆเข้าไปรักษาตัวนะคะ โดยตอนนี้โรงพยาบาลในกาซารองรับผู้ป่วยจนเกินขีดความสามารถแล้วท่ามกลางตัวเลขผู้ได้รับบาดเจ็บที่ยังคงเพิ่มสูงขึ้นอย่างต่อเนื่อง อิสราเอลยกระดับการโจมตีทางอากาศในพื้นที่ทางตอนใต้รวมทั้งเคลื่อนกำลังพลเข้าใกล้คานยูนิสซึ่งกำลังกลายเป็นศูนย์กลางการโจมตีแห่งใหม่แทนที่กาซาซิตี้ หลังจากอิสราเอลเชื่อว่าแกนนำฮามาสหลบซ่อนตัวอยู่ในเครือข่ายใต้ดินที่ซับซ้อนของเมืองนี้นะคะซึ่งเป็นเมืองที่ใหญ่ที่สุดทางตอนใต้ของกาซาค่ะ ปัจจุบันตัวเลขผู้เสียชีวิตจากเหตุโจมตีในกาซาเนี่ยพุ่งสูงทะลุ หนึ่งหมื่นหกพัน คนไปแล้วนะคะในจำนวนนี้เป็นเด็กมากกว่า เจ็ดพัน คนขณะที่มีผู้สูญหายค่ะอยู่ใต้ซากปรักหักพังของอาคารอีกหลายพันคนซึ่งนี่ยังไม่นับประชากรในกาซาจำนวนมากกว่า สามในสี่นะคะที่ต้องกลายเป็นผู้อพยพแล้วก็เผชิญกับวิกฤตด้านมนุษยธรรม ด้านเจ้าหน้าที่ในกองทัพอิสราเอลตอบคำถามสื่อค่ะโดยยืนยันรายงานข่าวเรื่องของตัวเลขนักรบฮามาสที่เสียชีวิตจากการโจมตีนะคะว่าน่าจะอยู่ที่ประมาณ ห้าพัน คนนั่นหมายความว่าอัตราการเสียชีวิตค่ะเมื่อเปรียบเทียบระหว่างพลเรือนกาซา กับนักรบฮามาสจะอยู่ที่สองต่อหนึ่งคนตัวเลขที่สูงเช่นนี้นำมาสู่คำถามใหญ่นะคะว่าสงครามครั้งนี้คุ้มค่าจริงหรือไม่ค่ะ ชาวกาซาที่อพยพออกมาจากคานยูนิสทยอยเดินทางถึงราฟาซึ่งอยู่ไม่ไกลจากพรมแดนอียิปต์แล้วก็เริ่มตั้งเต็นท์ที่พักอาศัยนะคะ หน่วยงานสหประชาชาติด้านผู้ลี้ภัยปาเลสไตน์ยอมรับค่ะว่าไม่สามารถจัดหาที่พักพิงให้กับผู้อพยพรายใหม่กว่า หนึ่งแสน คนได้แล้วค่ะหลังจากปัจจุบันมีชาวเมืองและผู้ลี้ภัยอยู่ในราฟาแล้วกว่า เจ็ดแสนห้าหมื่น คนนะคะ แล้วก็มีการประเมินด้วยว่าปฏิบัติการโจมตีทางตอนใต้จะทำให้มีคนหนีการสู้รบมาที่นี่เพิ่มอีกกว่า ห้าแสน คนด้วยกันค่ะ ขณะที่ Financial Times นะคะเป็นหนังสือพิมพ์ค่ะเขารายงานอ้างเจ้าหน้าที่อิสราเอลเขาว่านับตั้งแต่สงครามเปิดฉากขึ้นมีผู้บัญชาการระดับกลางของฮามาสเสียชีวิตไปแล้วประมาณ ห้าสิบ คนซึ่งรวมถึงผู้บัญชาการกองกำลังฝ่ายทหารที่เสียชีวิตระหว่างการสู้รบในพื้นที่ทางตอนเหนือและสมาชิกสภากองทัพฮามาสค่ะ การโจมตีตอนใต้ของกาซาแล้วก็บุกตรวจค้นหลายพื้นที่ในเวสต์แบงก์ถือเป็นส่วนหนึ่งของปฏิบัติการไล่ล่าตัวสมาชิกฮามาสนะคะซึ่งแกนนำฮามาสหลายคนค่ะตกเป็นเป้าลอบสังหารมาตั้งแต่ในอดีตอย่างดีฟเองนะคะเขาเคยที่จะถูกลอบสังหารมาแล้วเนี่ยอย่างน้อยหกครั้งด้วยกันครั้งล่าสุดคือเมื่อปี สองพันสิบสี่ ค่ะขณะที่หัวหน้าหน่วยงานความมั่นคงภายในของอิสราเอลเองกลายเป็นเจ้าหน้าที่ระดับสูงคนล่าสุดนะคะที่ตกเป็นข่าวหลังจากมีคลิปเสียงหลุดออกมาเขาว่าอิสราเอลจะกำจัดฮามาสไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนก็ตามทั้งในเลบานอนตุรกีแล้วก็กาตาร์โดยหนึ่งในคนที่ถูกจับตามองมากที่สุดค่ะคือคาลีดมาชาวนะคะคนนี้เป็นหัวหน้าสำนักงานต่างประเทศพลัดถิ่นและเบอร์สองของฮามาสซึ่งเบนจามินเนทันยาฮูค่ะเคยสั่งปลิดชีพเขามาแล้วเมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด นะคะโดยเขาเนี่ยถูกลอบวางยาพิษในจอร์แดนแต่ก็รอดมาได้ปัจจุบันอาศัยอยู่ในกรุงโดฮาของกาตาร์ค่ะ อีกหนึ่งคนที่อยู่ในกาตาร์และต้องพูดถึงก็คืออิสมาอิลฮานิเยนะคะผู้นำเบอร์หนึ่งของฮามาสซึ่งเจ้าหน้าที่อิสราเอลยอมรับเขาว่าภารกิจลอบสังหารแกนนำฮามาสในต่างแดนอาจต้องใช้เวลาหลายปีค่ะแล้วก็น่าจะเกิดขึ้นหลังปฏิบัติการทางทหารในกาซาเสร็จสิ้นลงค่ะโดยปัจจัยหนึ่งที่ทำให้อิสราเอลยังไม่กล้าเคลื่อนไหวอะไรมากนักเนื่องมาจากอิสราเอลเองยังต้องพึ่งอิทธิพลของกาตาร์ในการเจรจาแลกเปลี่ยนตัวประกันแล้วก็คงจะไม่อยากให้มีข้อพิพาททางการทูตเกิดขึ้นในช่วงที่บรรยากาศในตะวันออกกลางตึงเครียดอย่างมากนะคะขณะที่สำนักข่าวรอยเตอร์สเองอ้างเจ้าหน้าที่ข่าวกรองตุรกีค่ะซึ่งออกมาเตือนอิสราเอลนะคะว่าผลที่ตามมา จะเลวร้ายค่ะถ้าอิสราเอลลอบสังหารสมาชิกฮามาสในดินแดนของตุรกีค่ะ ในช่วงทศวรรษที่ หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ อิสราเอลเปิดปฏิบัติการลอบสังหารชาวปาเลสไตน์ที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับเหตุสังหารนักกีฬาอิสราเอลในการแข่งขันกีฬาโอลิมปิกที่เมืองมิวนิกของเยอรมนีนะคะซึ่งตอนนั้นอิสราเอลใช้เวลาถึง ยี่สิบ ปีด้วยกันค่ะคุณพรพิมลคุณพรวดีคะรอบนี้เจ้าหน้าที่อิสราเอลก็บอกว่าจะไม่หยุดในการจัดการฮามาสจนกว่าฮามาสจะสิ้นซากค่ะ
ค่ะ ขอบคุณคุณทิพย์ตะวันค่ะ